ถ้าสมมุติว่าอีหลาเหยียบแม่นบ่
อืม
คือว่าปู่ยังบ่บอก
โอ
โอ้้
ปู่บอกว่า34มันคงสิบ่ถูกจ้ะ ปู่ว่าซี้
บ่ 34บ่ถือมันสิบ่ไป
จ้ะ
ตามลาวซะบ่หัน34หั่นนี่
บ่รู้คือกันจ้ะ
อืมโต
มันอาจจะไปตำลาวก็ได้
บัดโตมันถือเลยลูก
โตมันถูกก็7
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใกล้แล้วเนาะน้องต้าเนาะ
จ้ะ
FC ก็อยากฮู้ซั่นแล้วบาดนี้กลางเว้นเขาบ่อยู่ไปไสก็
ไปโรงเรียนจ้ะ
โอ้ไปโรงเรียนเนาะ มื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายอยากฮู้ว่าน้องต้าสิมีตัวเพิ่มตัวใดบ่เนาะค่ะมาย้ำเลขน้องต้าอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะ
ครับ
FC ทางบ้านเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะ คือ น้องต้า ฝันดีบ่
ฝันดีจ้ะ
ฝันดีอยู่
จ้ะ
อย่าเลียล่ะ
เอาก็เห็นหน้าเจ้าไว้เจ้าเห็นหน้าตลก
โอ้เห็นไหนยายนุชอยากหัวติลูก <laughs> บอกซื้อว่าซื้อติล่ะ
จ้ะ
โอ้เห็น
ถามอยู่ยนุชซื้อไหมซื้อกับลิต้าไหมนะ
ลาซื้อบ่
นะ
ซื้อบ่
บ่
เจ้าสิเสียใจ
ก็ยังว่าบ่ซื้อก็ยังบ่มักไม่
โอ๊ยเจ้าบ่อยากได้เงินบ่
อยากได้อยู่มันบ่มักเลขเข้าใจว่า
โอ๊ยเป็นหยัง
มันบ่มัก
โอ
บ่มักบ่เจ้ามักเลขหยังซั้น
้
มักเลขเจ้าของเหรอเนาะ
ฝันมื้อคืนฝันบ่
บ่ฝัน
เป็นหยังคือบ่ฝัน
เอามันบ่ฝันยังไง
โอ๊ย
ก็มันบ่ฝันสิเฮ็ดจังได
อีหลา
โอ๊ยมื้อคืนนอนกอดหลานอยู่
อีหลาตาฝันบ่บัดนี้
เออ
ลิต้าฝันบ่ลูก
มื้อคืนก็ฝันอยู่จ้ะ
ฝันว่าจังไดลูก
นานฝันว่าจังใดคะนี่
มันว่าจังไดบอกเพิ่นเด้อ
ฝันว่า <laughs> มันโอ๊ยหัวเราะบ่ได้
มันเป็นจังใด
อ่าเป็นจังไดลูก
เหมือนแบบว่าอีหลาน่ะ ไป ฝันว่าเห็นไปเบิ่งหมอลำ แล้วแบบว่า <laughs> อันเห็นคนเฮ็ดหน้าตลกแต่แบบว่า มือเขาแบบว่า ลายพญานาคจ้ะ
สิบ่มีเจ็ดใช่บ่คะนี่ อีหลากันมื้อนี้ถามย้ำปู่อีกเนาะ
จ้ะ
ว่าใดตัวใด
แล้วเห็นตัวเลขไหมลูก
ก็เห็นอยู่จ้ะเห็นอยู่ตรงมือเขาเจ้าน่ะ
โอ้เป็นตัวไหนลูก
เป็นตัวใด
อัน ประมาณ34จ้ะ
หืม
34จ้ะ
34อยู่ในมือ
จ้ะ
โอ
สี่ในมือ้
เอาอีหลาเขียนเพิ่มลงไปในลูก
อืมอย่าเพิ่มหลายเลยลูก FC จะตาลาย
อันนี้ฝัน เอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งให้เพื่อนพี่น้องพ่อเพื่อนฝันเนาะ
อืม เพื่อนอยากบอกเนาะ
34นี่แม่เบิกทรัพย์ได้ตั้งแต่งวดก้อนผุนบ่ออกเด้
เขียนข้างล่างก็ได้ลูกเขียนข้างล่างเลยครับตัวใหญ่ๆเลยลูก
ข้างล่างเลยสามฝัน 34เขียนว่าฝัน
อืม เขียนข้างล่างเลยลูกเออ
อ34โอเคเขียนว่างไว้บานนี้อีหลาปิดฟ้าไว้
34นะครับ ไม่มีใครได้เลยได้ตัวเนี้ย
ว่างไว้ก่อนถามปูซะก่อนไปกราบปูถามปูซะก่อน
ทีเนี้ย อืม
อีหลาฝันมันสิแม่นบ่แม่นมันมีเด็กฝันมาพร้อมได้นี่
อืม
เอาผ้าร้านนั่นกราบปูเจ้
ตามไปเลยยาย
<laughs> ต้องมายามกลางคืนเพราะว่าเพิ่นอันยากเนาะ ถามปูแห้งๆก็ได้ลูก
ถามออกเสียงเลยลูก
ปู่ยังบ่บอกจ้ะ
โอ
โอ้เพิ่น้บ่ทันเว้า
เอา
ถ้าสมมุติว่าอีหลาเหยียบแม่นบ่
อืม
คือว่าปู่ยังบ่บอก
โอ
โอ้้คักบ่บาดนี่ ปู่บ่ทันบอก
โหไม่ทันบอก
ปู่บ่ทันเว้านำ
ปู่บอกว่า34มันคงสิบ่ถูกจ้ะ ปู่ว่าซี้
บ่ 34บ่ถือมันสิบ่ไป
จ้ะ
ตามลาวซะบ่ทัน34หั้นนี่
บ่รู้คือกันจ้ะ มันอาจจะไปตำลาวก็ได้จ้ะ
โต บัดโตมันถือกเลยลูก
โตมันถูกก็789จ้ะ
โอ้ยังตัวเดิม
จ้ะ ปู่บอกว่าถึงมันบ่ถูก ปู่ก็สิให้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ
จนกืว่ามันสิถูกถ้ามันถูกแล้วแม่นบ่789แล้วปู่ก็สิให้โตใหม่จ้ะ
ม เอาให้มันถือกเด้อปู่เอ้ย นี่ล่ะได้ค่าขนมเลยเนาะลูกเนาะเอาหันมาบัดนี้ล่ะ
จ้ะ
อันคันแม่นสมมติว่า ออก789นี่ อีหลาอยากได้อีหยังก็มู
จำบ่ได้จ้ะแต่ว่าเบิดมอเตอร์ไซค์จ้ะ
โอ้ที่อีหลาเคยบอกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบ่ลูก
จ้ะ
โอ้อีหลาอยากได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
จ้ะ
ให้มันแตกสามตัว
จ้ะแต่จักสิขี่เป็นบ่ล่ะนะอีพ่อบอกว่าถ้า มีเงิน พ่อสิมาซื้อให้แต่ตะไปตำฮั้วบ่อีพ่อว่า
เอามอไซค์ไฟฟ้ามันจังคอยเนาะ
อื ม
จ้ะ
มันจังไปบ่ไหวพอได้ไปส่งโรงเรียนเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ค่ะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
จ้ะ
เพราะว่าอีหลาไปโรงเรียนบ่มีมอเตอร์ไซค์
จ้ะ
ย่านุชไปส่ง
จ้ะ
แต่ว่ามอไซค์ไฟฟ้ามันขับช้ากว่าอันนี้เนาะมันไปง่ายกว่ากันบ่ลูก
จ้ะแต่ย้านมันตำเสา
ก็บ่ตำแหละเนาะ
รั้วก็จ้ะ
<laughs> ก็อย่าไปตำนะลูกถามเจนุชน่ะเจนุชไปส่งห้ามตำนะ <laughs> ว่าซั่น
<laughs> ตำเสาหัวก็คือพ่อว่า
ห้ามตำเสาหัวนะมา
พ่อว่าต่ำตรงหัว
มอไซค์ไฟฟ้าอีหลาอยากได้มอไซค์ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ใส่เนาะอีหลาเขียนไว้ว่าหั่นนี่
ก็คือมีเพิ่มความฝันมา34แต่มาถามปู่แล้วปรากฏว่า
ไม่ให้ใช่ไหมลูก
ปู่บ่มั่นใจปู่ก็
โอ
แต่
้
บ่ค่อยมักนำ
ก็ย้านมันเป็นตำลาวก็ได้เดะจ้ะ
โอ้ครับผม
อ้าวนี่เด้อตำลาวไปได้ว่าซั่น34มื้ออื่นวันพุธเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เอานิ่งๆหน่อยลูกนิ่งๆหน่อยลูก
จับนิ่งๆลูก
เดี๋ยว FC พ่อพ่อแม่แม่จะตาลายนะครับ
ใช่ เป็นเด็กฝันฝันเมื่อคืนบ่อีหล่ะ
เป็นแนวทาง
จ้ะ
34เนาะค่ะเนาะฝันเห็นแดงเกี้ยงครึ่งบ่ตัวนี้
จ้ะ
แต่ว่า ปู่ว่ามันบ่คือ
อืม
ถามปู่เบิ่งแล้วถามย่าเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ789นี่คือกว่าหมู่บ่อีหล่ะ
จ้ะ
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะบ่มีอีกแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่มีเพิ่มแล้วนะลูก
ค่ะไม่มีเพิ่มแล้วนะคะโค้งสุดท้ายฟันธงไปที่789เหมือนเดิมกลับหัวเป็น786เลขทูป622เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าเมื่อนั้นเมื่อล่ำได้21 เมื่อล่ำมาเพิ่นได้21เนาะเจนุชเนาะ
เอาลงก่อนลูกเอาลงก่อน อื ม ครับ
อันคือจะว่า FC นั่นบ่ล่ำละเมื่อนั้นเป็นจังไดก่อเจนุช
ปวดแขน แขนหลุด แขนหลุด
เพิ่นแต่งตัวมาแล้วแล้วเพิ่นบ่ได้ล่ำพร้อมน้องลิตามื้อ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นอายกล้องตอนแรกๆกล้องหลายเพิ่นละเป็นอายๆ
อืม อืม
หมู่เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ลำแหน่คือบ่ลำมามามาบ่อยู่หั่นแหล้ว แต่ลำผู้เดียวโลดว่าซั่น
อืมเอาไปเอามาได้ขึ้นมาล่ำบ่
เพิ่นขึ้นมาลำ
โอ
เพิ่นนำไปเด้
้
โอ้
ไปเอาขึ้นมาแล้วได้ขึ้นมาลำให้เพิ่นนั่นแหล้ว
แต่งชุดมาแล้ว
แต่งตัวแล้ว เพิ่นมักลำอยู่แล้วเนาะเพิ่นมัก
จ้ะ
เบิ่งลำอยู่แล้ว วันนี้เพิ่นก็เลยมาแก้ตัว
อืม